ยกตัวอย่างรถบ้านมอเตอร์โฮมที่ว่าทำมา แล้วมีห้องน้ำในตัวแล้วมันจะมีถังน้ำสำรองอีก น้ำหนักก็จะต้องเพิ่มขึ้น ต้องคำนวณกันใหม่
อ๋อ สามารถรับน้ำหนักได้สักเท่าไหร่ครับ
สามารถรับน้ำหนักได้
นะ
เพราะเราคำนวณเรื่องค่า K ไปใหม่หมดแล้ว เพราะรถแต่ละรุ่นเราต้องกำหนดไปใหม่หมดหมดเลย ต้องสเปคเฉพาะรุ่นเฉพาะคันเลย
ระดับสี่ตันได้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ แล้วก็เสริมเรามีเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากนั้น ถ้าระบบสปริงกับโช้คเนี่ยได้ในระดับที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ความนุ่มกว่าถนนการทรงตัวแล้ว เราก็มาเสริมด้วยถุงลมร่วม อีกชุดหนึ่งที่จะเพิ่มที่น้ำหนักที่มากกว่านั้นอีกแหนบเดิมบรรทุกอย่างเงี้ยจะเอาไม่อยู่
อืม ครับ
แล้วก็มีที่ชัสซีมก็จะมีรูอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยตัวนี้เป็นโครงสร้างเดิม
อันนี้คือระบบช่วงล่างเดิมนะที่เป็นแหนบเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะนี่แบบเดิมๆจะเป็นอย่างนี้
อ่าเดี๋ยวพาไปดูคันที่เดี๋ยวพาไปดูคันข้างๆที่เปลี่ยนเป็นระบบคอยล์สปริงแล้วนี่คันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ
ค่ะ คันนี้เปลี่ยนแล้วก็คันนี้ก็คือเนี่ยยกแหนบออกใส่ระบบคอยล์สปริงได้เลย